ตำลาวครับตำลาว มากินตำลาว วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา มากินตำลาวแซ่บๆนำกันครับ แล้วก็ ใส่พริกใส่มะกอก ตำลาวรสแซ่บนัวๆ ตามด้วยมะนาว ตามด้วยมะเขือส้ม สามแก่น ตามด้วย แป้งนัว ตำลาวครับตำลาว ตามด้วยน้ำปลาร้า เจ็ดมิลลิลิตร ตำลาวตำลาว มากินตำลาวครับ ใส่มะละกอลงไป เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วครับ ตำลาวครับตำลาว กินตำลาวครับแซ่บๆครับ อืม แซ่บ แซ่บมากครับตำลาวครับ อร่อยอร่อยอร่อย แซ่บ รสจี๊ดจ๊าด อร่อยมาก อร่อยมากครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ